สำหรับการฝึกสำหรับถ้าจิตของบุคคลผู้รับการฝึกตกอยู่ตก,กตยในเขตโมหะตามที่กล่าวแล้วก็ต้องใช้แบบปฏิบัติตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อสักครูนี้จุดประสงค์ของการฝึกคือต้องการให้อารมณ์อย่างถึงะนิพาน เพราะเห็นว่าการปุ่นเปี้ยนอยู่ที่พระจุลามณีพอสมควรก็ให้เขาตั้งจิตอธิษฐานถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าวาสนาบาร,รมีถ้าฝึกไปอย่างนี้ในชาตินี้จะมีโอกาสเข้านิพพานได้หรือไม่ก็ตอนนี้ ก็ต้องขอให้พระพุทธเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์หรือทรงยุพระหัตถ้าทรงแย้มพระโอษฐ์หรือว่าทรงยุพระหัตก็ทรงมั่นใจว่าถ้าเขาทําดีนะเราจะไปยืนยันว่าเขาจะดีตามว่าถ้าเขาทําดีจริงๆเขาไปได้เขาทําไม่ดีเขาก็ไปไม่ได้เราไปพูดนําให้ ตอนนี้ก็ให้ขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าถ้าเขามีโอกาสจะเข้าพระนิพพานได้ในชาตินี้ถ้าวิมานมีอยู่ในพระนิพพานความจริงวิมานในพระนิพพานเนี่ยมันเริ่มมีตั้งแต่จิตของบุคคลนั้น เริ่มสั่งสมความดีคือมีการให้ทานมีการรักษาศีลตั้งใจสดับพระธรรมเทศนาจิตลดกิเลสเล็กน้อยแต่ไม้กำลังว่าเขามปรสนาญานความจริงกำลังของวิปรสนาญานในบางทีเขาทำไปแล้วเขาไม่รู้หรอกถ้าคนที่ด่าเขาเขาอาจจะโกรธมาก แต่เขามีบางในการบางครั้งเขาไม่พช่างมันเถอะมันอยากจะด่าก็ด่าไปไม่เป็นไรได่าแล้วมันก็เลิกนี่อารมณ์เราลดไปได้เล็กน้อยบางทีอะไรที่มันเสียมันหายเราอาจจะเสียใจแต่อะไรกรบกลับไปเสียใจในการบางครั้งถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา นี่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาญาณที่ผู้เข้าถึงเรียกว่าเข้าถึงประเภทที่เรียกว่าไม่รู้ว่าเข้าถึงหรือถ้าจะกล่าวกันไปทีก็เรียกว่าตาบอดคลำช้างเป็นประเภทตาบอดคลำช้างเขาไม่มีความเข้าใจว่าเขาเข้าถึงวิปัสสนาญาณ ทอันนี้เราก็ต้องให้อภัยเขานี่แล้วก็เป็นผู้นำขอให้พูดจิตคิดว่าเวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำไปสู่พระนิพพานแล้วให้ตั้งใจตอนนี้ถามเขามีความรู้สึกหรือยังว่าจิตเข้าถึงพระนิพพานแต่ว่าตอนนี้จิตของเขาจะดีขึ้น เขาจะบอกว่าเข้าถึงแล้วหรือบอกว่ายัางไม่ทราบถ้ายังไม่ทราบให้ตัดขันห้าแนะนำให้ฟังแบบช้าๆให้ตัดความห่วงใยในขันห้าตัดความห่วงใยในทรัพย์สินรวมความว่าแนะนำตามที่เคยที่แบบมันมีอยู่แล้วเอาแบบง่ายๆ อันดับแรกมองดูตัวที่สกปรกไหมมีอวจาระมีปัสสาวะมีน้ำเลือดมีน้ำเหลืองน้ำหนองแบบนี้ที่ฝึกก็เอาแบบของแปว้วนั่นแหละดีที่สุดแต่แบบของคนอื่นเนี่ยยังไม่ได้ฟังจะไม่ได้เหมือนกันว่าสอนใครแบบไหนอาจจะดีทุกแบบเอามาผสมผสานกันไปแนะนำเขา เเขามีความรู้สึกอยู่บางว่าถึงนิพพานแล้วแต่อย่างมัวไอ้คาว่ามัวหรือสว่างเนี่อย่าสนใจแล้วก็ให้เข้าไปในนิพพาน,ปนไปไหว้พระพุทธเจ้าเขาก็อย่าไปแบบคนซึมๆมแต่ว่าบางคนปถึงนิพพานแล้วก็ใสใสขึ้นดีขึ้นไม่ใช่าสแจ๋วไอ้คาว่าใสแจ๋วเนี่ยมันไม่มี ทำไมจึงว่าไม่มีเพราะว่าฝึกใหม่ใมสายแจ๋วยากแ้่ก็มีหลายคนไม่กันเขาสายแจ๋วอย่างลูกสาวหมอรด,ดาอช่ลาชดาทิพย์พอแยเข้าไปถึงเธอปรากฏจิตเธอใสเป็นแก้วใสเป็นประกายพอมองดูว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่คนแล้ว อารมณ์นี้ของเธอเรายังไม่สอบอารมณ์เป็นพระอริยะไปแล้วพอถามปั๊บไม่มีอะไรสะดุดเลยวิ่งโชดเลยไม่ต้องนำกันยันนี้ทุนเดิมเขามีคำว่าทุนเดิมเนี่ยคือเขาตั้งอารมณ์เขาไว้ถูกต้องมันก็มีอยู่นี่เราพูดกันสำหรับคนที่มีความฝืด เมื่อเข้าถึงจุดพระนิพพานแล้วแล้วก็เข้าไปดูว่าวิมารของเธอเป็นยังไงสีเธอเป็นยังไงบางทีเราเห็นเขาจ่องเขาบอกเราเห็นเหลืองก็อย่าคานจงอย่าลืมว่าจงให้กําลังใจว่าถูกต้องที่ว่าถูกก็เพราะว่าจิตของเขาเรายังไม่ใสเท่าเราเขาเห็นสีไหนรับรองเป็นสีนั้น แล้วต่อไปเมื่อจิตมันใสสะอาดจริงๆก็เห็นถูกต้องเองเรื่องของสีก็ไม่ผิดเพราะว่าสภาพเป็นทิพย์จะเป็นอะไรก็ได้การแสดงออกของสีสันวันรณะจะเป็นไปตามอารมณ์จิตของูลสิตผู้ฝึกในเมื่อจิตเขายังมัวอยู่จะเห็นใสน้นมันไม่ได้ และนิ่พานในวินินิมันใน,นนิพานก็ไม่ใช่สีเดียวก็วมีสีใสกับสีทองและสีแก้วผสมทองผสมทองถามว่าเห็นพระพุทธเจ้าไหมเขาบอกเห็นเหมือนพระพุทธรูปเป็นทองเหลืองอย่างนี้เราก็ควรจะพอใจให้เขาอธิษฐานจิตอีกทีหนึง่ง ว่าภาวะของพระพุทธเจ้าในพระนิพพานจริงๆนะมีลักษณะเป็นยังไงขอองค์สมนด็จพระจอมไตรทรงแสดงตามความเป็นจริงแล้วก็ถามเขาเห็นภาพเปลี่ยนไปหรือ,อยังเขาบอกว่าเปลี่ยนไปเทวดาแต่มมวโมก็ช่างมัวหรือไม่โมวก็ช่างเป็นนวารูปสิทธิ์ผู้รับการฝึก จังมีความรู้สึกตนไว้เสมอว่าจุดที่ต้องการก็คือพระนิพพานเ,าเรื่องการจะไปเที่ยวที่ไหนน่ยไม่จําเป็นให้คล่องในพระนิพพานเสียก่อนแล้วก็ผู้รับฝึกนี่ทุกวันทุกเวลาให้จิตจับไว้ที่นิพพานเป็นอารมณ์ เมื่อครูเขานำมาถึงเน็ตแล้วทุกครั้งที่เริ่มรวงกำลังใจให้จิตพ่้มาจอ่อป๊๊บจะตั้งอยู่ที่นิพพานทันทีแล้วก็เมนยามว่างก็ให้เจริญานาปารุสติคคูคค่กับคำภาวนาวนมามะปะทะถ้านมามะปะทะนี่ท่านภาวนาจนสบายมีอารมณ์เป็นฌานเวลาออกไปจริงๆมันจะสว่างเหมือนกลางวัน ไม่มีการมืดเลยใช้อารมณ์มิปัสนาญาณตัดที่จะเข้าถึงนิพพานได้ควบคู่กันไปเวลาไหนจับลมหายใจชอบภาวนาก็ภาวนาเวลาไหนที่จับลมหายใจเข้าออกชอบวิจารณาก็พิจารณาให้ปล่อยให้ละกำลังใจมันไปตามสบายๆของมัน ในเวลาที่ใจสบายรวบรวมใจจับตรุดพุ่งพลุยเข้าสู่นิพพานถ้าเข้านวิมานของตนนวิมานของพระเจา้าดวเรามันแจ่มใสไหมแจ่มใสหรือไม่แจ่มใสจะลืมว่ามันอยู่ที่กิเลสว่นหนึ่งเรามีพรหมหานสี่ครบถ้วนไหมสองมีสิงครบถ้วนไหม สามมีกังวลรือเปล่าสี่นิวรห้ามันสิงใจหรือเปล่าห้าบารมีสิขอาเรามีรงครบทนไหมหกอธิบาทสี่มีกำลังครบทนหรือเปล่าแล้วก็เจ็ดจิดตเราตตดขั้นห้าในเด็กขาดหรือเปล่า แปดให้พิจรารณาสัญญาสิประการไว้เป็นปกติว่าข้อไหนเรายังตัดไม่ได้ทำใจไว้อย่างนี้อารมณ์จิตจะผ่องใสอยู่เสมออารมณ์ผ่องใสกับไม่ผ่องใสจะถือเป็นมาตรฐานเหมือนกันทุกวันไม่ได้จงถือแต่เพียงว่าถ้าหากว่าเรามาถึงนิพพานได้เราพอใจ อย่าไปถือว่าใสาหรือไม่ใสใสามากหรือใสน้อยไม่สําคัญสำคัญห้าจิตไม่อย่างว่าที่พนิพันเป็นอารมณ์แล้วต่อไปอารมณ์มันจะจำใสกันเองทีละน้อยดะนน้อยเพราะจิตไปจับอยู่ที่พนิพันเมื่อถึงนิพานแล้วถ้าเราไม่เห็นพระพุทธเจ้าก็ขอโทนรัตนาให้เสด็จมาเราจะเห็นเห็นแล้วการเห็นพระพุทธเจ้า จิตจะโถล้างกิเลสไปอย่างความไม่รู้สึกตัวทีละน้อยดัาน้อยแล้วต่อไปความแจ่มใสมันก็จะเกิดขึ้นรีนจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่มีความสำคัญที่สุดครูคนระวังแต่ก็ไม่คนค้านการถามสิทธิ์ว่าเวลานี้ลองถามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดูทีหรือ ว่าเราเป็นพระอริยเจ้าชั้นไหนพระโสดาลิสิธาคานาคาหรืออะรหันแต่ก็เคยเจอที่รู้สิทธิตอบผิดแต่ฉันเองฉันก็ม่ได้คันคำว่าผิดก็หมายถึงว่าตอบอารมณ์ในเวลานั้น เวลานั้นเมื่อจิตมันละขันห้าไปแล้วจิตมันถึงจุดนั้นได้แต่ด้ว่าพอจิตเข้ามาจับขันห้าใหม่มันก็กลับเข้ามาใสภาพเดิมถ้าเขาตอบอย่างนั้นแล้วก็บอกให้เขาภูมิใจไว้ได้เมื่อเธอย่อมมีหวังพระนิพพาน แต่ได้ว่าเวลาที่จิตมันกลับมาถึงกันห้าพยายามทําใจให้มีอารมณ์ทึ่งอย่างนั้นนะอย่าปล่อยถ้าปล่อยแล้วเธอไปไม่ได้อันนี้จะเห็นว่าเวลาฉันสอบเองฉันไม่ได้คานใครแล้วก็อย่าลืมว่าฉันรู้ว่าใครตอบผิดจะตอบถูก การตอบเนี่ยจะสังเกตได้ง่ายถ้าพูดกันถึงความเป็นพระอริยะเจ้าถ้าเขาเป็นพระอริยะจริงๆการตอบเพฉชาฉชานไม่มีการสทุประทานด้วยความมั่นใจและก็มีอารมณ์ร่ราเริงเพ,พราะธรรมปีติมันเขาครอบนำ นี่เป็นจุดหนึ่งเป็นเครื่องสังเกตรว่ารู้สิกของเราเนะ่ะเข้าถึงจริงหรือไม่จริงแต่บางคนเมื่อเวลาที่เราเข้าไปรู้สึกว่าเธอถอนสมาธิแล้วพอเข้าไปเธอก็เริ่มหลับตาใหม่อันนี้เราก็ทราบเราจะไปดูหน้าเธอทำไมแล้วก็ดูใจเธอ ถ้าใ,ใจเธอเป็นยังไงรู้ความเป็นภระอริยะอารมณ์ใจแจ่มใสมากแต่อาจจะไม่ทั้งดวงมีประกายเป็นขอบขนาดไหนเป็นเครื่องวัดกระถึงเป็นประโสดาสีทาคานาคารหันแต่วบางเธอจิตน้องเธอยังโมโยู่เธอก็บอกว่าเวลานี้พระพุทธเจ้ายกมือกันสามนิ้วบ้างสองนิ้วบาง แต่ว่าเวลาที่เราถามจริงๆพระบรน,น้ำในด้วยอำนาจของวิปัสนาญาณคือการตัดกันห้าเวลานั้นเธอตัดได้จริงๆเมื่อเราถามพระองค์ก็ทรงตอบในขั้นปัจจุบันว่าเวลานั้นจิตทั้งดวงนั้นจุดนั้นเราก็ต้องสั่งว่าเวลาเลิกแล้วเมื่อจิตกลับมาถึงตัว ต้องพยายามฝึกฝนตามคำแนะนำนี้จนจะให้จิตละเอียดเท่านี้และผลนี้จริงจะปรากฏกับเธอโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งว่าทำไมเราจึงนำไปนิพพานกันไม่แวะนนอนแวน่นี่ควรจะให้ศึกษาอย่างอื่นยิ่งกว่านี้หรือต่ำกว่านี้ครั้งนี้ก็เพราะว่าถ้ารู้สิทธิ์ที่ดีจริงๆ ารักตนสงวนตัวรักความดีลูกศิษย์ผู้นั้นก็ต้องเชื่อครูบาอาจารย์คำว่าเชื่อนี่ครัแปลวยย่ยอมรับนับถือยอมรับนับถือก็หมายถึงว่าปฏิบัติตามคำสั่งมีกำลังใจเข้มแข็งรู้ความดีความชั่วไม่ที่อยู่ที่อาจารย์ทำให้ เป็นเรื่องของรู้สึกที่จะต้องทํากันเองพระพุทธเจ้าสรนตัดว่าขาตาโรต,ถา,าต,าตถาคตาตถาคตเป็น,นเพียงผู้บอกอย่างนั้นนะว่าเธอมีความหวังดีกับตัวเธอเองในเมื่อเขานําไปถึงจุดนั้นเธอจะต้องพยายามรวบรวมกาลังใจพุ่งไปถึงจุดนั้นอยู่เสมอไม้ไว่ามันจะเป็นการเดากขาช่าง คิดว่าจะเดาก็เดาันละพอจิตเธอสว่างสวัยกิเลสบานลงไปเธอจะเห็นว่าอารมณ์ที่เธอนึกว่าเดาในความจริงมันไม่ใช่เดามันเป็นของจริงเพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราฝึกกันมานได้แล้วเรารู้จะนั่งครูจงเตือนรูกสิษย์ไว้ว่าเวลานี้อารมณ์ใจเราถึงที่นี แต่ว่าจงระมัดระวังเมื่อเวลาที่เระปล่อยอารมณ์นี้แล้วเมื่อจิตเกาะกับขันห้าเธอจงรักษาอารมณ์ไว้ให้เท่านี้แต่ความจริงคนที่สามารถเห็นภาพพันิพา์ได้และอารมณ์ไม่ปล่อยพนิพา์ถึงแม้ว่าชาตินี้จะไม่ได้เป็นพระอารียเจ้า แต่ก็เราก็มั่นใจในพระนิพพานมาถึงว่าจิตเธอเข้าถึงฌานโลก,กีพอสมควรแล้วมีวิบัตินาญาณะสมอันนี้ถ้าเป็นเทวดาหรือพรหมเขาก็มีสิทธิ์ไปเที่ยวดูวิมานเขาที่นิพพานได้แต่มันยังแจ่มใสไม่พอถ้าจิตใจของทุกคนรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ ที่พระพุทธเจ้าทรงตัดเรียกว่าเป็นอุปสมานุสติกรรมฐานในอนุสติสิบในเมื่อรักพนิพานแล้วก็จิก,ก็ต้นหนึ่งเสียสละตัดโลภะความโลภนราคะตัดความรักในสีสันวันนะรณะหรือว่างเพศตัดความโกรธตัดความหลง ถ้าจิตขนาดใดจิตของเธอตัดได้ดีขณะนั้นเธอขึ้นไปสวรรค์ขึ้นไปนิพพานจิตใจเธอก็แจ่มใสเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสขณะใด,ดถ้าจิตของเธอถูกกิเลสเข,ขาครอบงำขณะนั้นความผ่องใสของเคยก็น,น้อยไปมัวๆแต่ก็ช่างถ้าจิตเกาะพระนิพพานในทุกวัน พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามโนปุพังคมาธรรม,มามนโามนเสรษฐามโนมายาทำทั้งหลายมีใจไปหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จด้วยใจเมื่อใจของเธอเกาะพะนิพันธ์เป็นอารมณ์ถ้าตายจากคนก็ไปพะนิพันธ์เพราะว่าเธอก็เบื่อขันห้าของเ,อเธอเอง พอคนเวลาจะตายถ้าจิตเป็นอกุศลย่อมใจเห็นอารมณ์ที่เป็นกุศลที่ตน,ตน,ตนทําตนทําไว้ถ้าจิตใจเกาะพระนิพพานเป็นอารมณ์เวลาที่ใกล้จะตายภาวะของพระนิพพานก็ปรากฏเพราะเธอเห็นอยู่แล้วอย่างนี้ก็ปนิพพานได้เปรนอนันว่าขอบรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงมั่นใจว่าโดสิกของเราที่เราสอบเนี่ยบางทีเขาถือว่าเขาบอกว่าเขาถึงชั้นนั้นชั้นนี้มันเป็นจิตเฉพเาะรมในเวลานั้นแล้วแล้วเราก็สังเกตด,ดูมันไม่ยากเราใช้เจโตบริยา,ยานแต่อย่าใช้เองแท้สชยบารมีเขาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เราเห็นพระพุทธเจ้าชัดแล้วเราก็ขอให้พระพุทธเจ้าให้เราเห็นจิตเขาบุคคลคนนั้นมันเป็นของไม่ยากเลยไม่ว่ากล้วยสุกตีดปอกแล้วเข้าปากมันยากกว่าแ้วเราก็จะเห็นจิตเขาบุคคลนั้นเวลาเขาตอบเราจะรู้เลยว่าตอบด้วยอำนาจเขาปุปาทานแลวตอบตามเขา แต่เราก็จงอย่าคัานเราไม่คันเราให้กําลังใจถือว่าให้พยายามเมื่อเวลาที่จิตไม่อยู่กับคันห้าให้จิตจงตัดภาระคือคันห้าเสียหมดมีศิลให้บริสุทธิ์ถ้าเขาบอกว่าเขาเข้าถึงพระอนาคามีศินของพระอนาคามีก็คือศิลแปด ถ้ามีสินแปดเป็นปกติหมดความรู้สึกในเพศตัดอารมณ์ความโกรธความข้องใจได้นั่นคือพระอนาคามีแต่ดีไม่ดีบางทีเธอนั่งกใกลกันเห็นเขาตอบว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ถ้าไม่ตอบบาออ้างเธอจะอายเพื่อนก็เลยโกหกครู ลักษณะการโกหกครูนี่จับไม่อยากดูจริยาภายนอกคนใดแต่เราจะไปดูเราดูจิตแต่ครูก็มีหน้าที่ให้กำลังใจกับสิทธิ์บอกให้รักษาความดีอันนี้ไว้นี่เป็นอันว่าขอให้ครูทุกคนเวลาที่จะเข้าไปสอบจิตเวลาที่ให้คำแนะนำแล้ว ลระบอกให้จิตมีสิตมีเวลาว่างจากเสียงช่วงเวลาสามสิบนาทีในจุดนี้ครูทุกคนจงขับสกายาธิธิรวบรวมกำลังใจไปสมาธิให้มันแน่นแฟนขึ้นไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ต่อหน้าพระพักของพระองค์แล้วก็ถามลงมาเลยว่าคนไหนเวลานี้กํลาลังจิตเป็นยังไงถึงขั้นไหนแล้วเราจะเห็นชัดแล้วองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์บอกไว้ว่ายัางไงว่าใครถึงระดับไหนเราเชื่อพระองค์ลงมาแต่ว่าต้องทําเป็นไม่รู้ ตั้งตัวอย่างพระพุทธเจา้าพระพุทธเจา้าในเวลาที่พระสงฆ์นั่งประชุมกันคุยกันเด,ด่องค์สมเด็จองค์สมเด็จพระพักวันได้ยินแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์เรื่องที่เขาคุยกันนี่องค์ชมสมเด็จไปะยินสีสะเด็ดจไรเจ้าพระวิหารไปถึงก็นั่งในที่พระจัดให้ แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรกับทูลถามว่าพิกเวดูก่อนพิสุทธิ์ั้ไหลเวลานี้เธอสั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรใน,นความจริงพระพุทธเจ้ารู้หมดแล้วแต่ก็สงถามตามระเบียบนี่เราก็เหมือนกันถ้าเราไปอยู่ที่พระพุทธเจ้าจนกว่าจะหมดเวลาถึงเวลาสอบถาม เราก็จงรู้อารมณ์จิตของสิทธิ์ของเราเสียหมดว่าคนนี้เนะี่ยจิตดีถึงไหนข้างในจิตถ้าแล้วก็มีอะไรมันพอกอยู่มีโมหะหรือว่าโทสะหรือว่าโลภะหรือว่าราคะแต่เห็นตัวไหนพอกอยู่ก็ถามสมเด็จพระบรมครูว่าจะแก้ไขช่วยเขาขัดให้ตัวนี้ได้ยังไง เนื้อแท้จริงๆกำลังบุญของเขาจริงๆมีอยู่บางคนนะพอขับนิดเดียวเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าเลยมันมีจิตม,มัวเกาะอยู่จุดใดจุดหนึ่งเราก็จะรู้วิธีการมาจากนั่นแล้วก็เวลามาสอบถามสิทธิ์ก็จงขอบารมีขระองค์สมเด็จพระธรรมสาม,มิคือพระพุทธเจ้า ขอว่าถ้อยคําทุกคําที่สอบถามจิตให้เป็นสิทธิเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าโดยตรงไม่ใช่เรื่องของเราแต่เวลานั้นใจเราคิดว่าจะถามยังไงแต่ว่าวัางเอิญปากมันฝืนไปก็ยงอยากอยาดึงกลับนั่นเป็นเรื่องบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงซักซักนำเอง เพียงของบรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายและลูกศิษย์ทั้งหลายทั้งหมดจงพยายามจำถ้อยคำและวิธีปฏิบัติแบบนี้ไว้ที่มีหลายรายที่ส่งมาบอกว่ามีอารมณ์เกาะพระนิพพานแต่ความจริงก็เป็นเวลานั้นเป็นอารมณ์เกาะพระนิพพานจริงๆพอจยกเข้าไปสอบเข้าปรากฏว่ากิเลสของเธอหนาตั้งหลายศอก แต่นั่นมันเป็นอารมณ์เฉพาะเวลาก็ไม่น่าทำนิดีไม่ดีบางทีเธอก็จะตอบตามเขาฉะนั้นในฐาระที่เราเป็นครูก็จงอย่าคานปล่อยไปปล่อยไปแล้วเราก็หาวิธีแก้ขไขด้วยการแนะนำให้ใช้สมาธิและวิปัสสนาญาณ ช่วยแก้ไขไปไม่ช้าอารมใจเธอก็จะเข้าถึงตามนั้นไอ้คำว่าผิดจงอย่าใชา้จะเสียกำลังใจเขาบอกค,คมนมาฝึกใหม่แต่ว่าถ้าผิดจริงแทนที่เราจะรับตรงรับว่าใชา่แล้วก็ไม่มันก็ไม่ถูกบอกว่าจงใช้คำพิจารณาแบบนี้นะตัด ขันห้าเสียแต่ความห่วงใย,ยจัดอะไรต่อแล้วก็ว่าไปตามแบบฉบับแลอารมณ์นี้จะเข้าถึงเธอแน่นอนเธอจะทรงอารมณ์นี้ได้เพราะว่าอย่างนั้นนะแทนที่จะบอกผิดใช้ไม่ได้การเห็นเทวดาองนั้นการเห็นเทวดาองนี้อะไรนี่ไม่สําคัญอย่าไปยุ่งเลยตัดจุดตรงไป ถ้าต่อไปถ้าอารมณ์ใจเขาถึงพระนิพพานในแน่นอนเวลานั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการเที่ยวสวรรค์หรือพรหมโลกตนรกมันเป็นเรื่องเล็กๆจุดใหญ่สำคัญอยู่ที่พระนิพพานอย่างเดียวเป็นอันว่าแต่ละคืนที่ส่งเข้ามาสอบก็มีดีจริงๆทุกคืน แต่บางทีก็มีอารมณ์โมโหเฝืออยู่ของดีอยู่คนในแต่ของไม่ทําให้ไม่ใสอยู่คนนอกและบางคนมีอารมณ์ดีจริงๆแต่กําลังใจอ่อนแอเกินไปเป็นเหตุให้ไม่มีผลตามสมควรที่ตนจะพึงได้แต่เราก็ต้องช่วยเหลือกันเป็นการสร่งเคราะห์สิ่งกันละกัน ถ้าการช่วยเหลือเราจะทึกว่าเข้ามาวันสองวันแล้วมันจะได้แต่บางคนเขาได้จริงๆนะบางคนเขาได้จริงๆแต่บางคนเวลานั้นได้แต่ว่ามันมีกิเลสมันแอบอยู่ข้างๆเวลาเราถอยมาเลิกลงมากิเลสมันก็าบาังใหม่บางคืนไปนิพันได้ต่อมาไปไม่ไหว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเขาขาดความเข้มแข็งเ,เขากําลังใจเราช่วยเขาไม่ได้หรอกเรื่องจะไปได้ไม่ได้ส่งไม่ส่งเป็นเรื่องของเขาอาบรรดาท่านพระโยคาวาจรทั้งหลายแล้วก็ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเวลานี้มันเป็นเวลาสิบสองนาฬิกาเก้าสี่สิบเจ็ดนาทีฉะนั้นขอทุกท่านเข้าไปรวมตัวกันที่เซลานวราชได้แล้วว่าถึงเวลาฝึกพูดเลยเวลาไปสองนาที